มาแล้วจ้า กับ Overwatch Thailand Live นะครับยินดีต้อนรับทุกๆคนด้วยนะจ๊ะ Overwatch Archive นะครับ กลับมาแล้วเรียบร้อยมี skin Challenge เหมือนเดิมนะ แต่ว่าเอ๊ะทำไมมันมี0/10ล่ะ สู่ earn 10 20 30 star อ๋อ มันมีการทำรูปแบบ Challenge ใหม่นะครับ ไม่ได้เป็นแค่ชนะกี่ตรงกี่ตาแล้วนะ ไปเล่นภารกิจกันนะครับ เก็บให้ครบสูงสุด 30 ดาว รับไปเลยของรางวัลต่างๆ นานามากมาย ไปดู skin กันดีกว่าครับ ก็มีอะไรใหม่บ้าง อันแรกเลย skin ตัวนี้ครับ Week 1 Challenge นะฮะ
อืม
ก็เป็น Corridor อย่าอ่านเป็นอย่างอื่นนะครับ
<chuckles>
อ๋อไม่เนาะ
ไม่
มัน
ก็ไม่ได้คิดอยู่แล้ว <chuckles>
อ๋อไม่มีใครคิดเลยใช่ไหมแต่เรานะครับ
เออ ไม่ไม่ไม่
ก็เป็น skin เป็นลายไฟแบบอย่างนี้โอ้เป็นคล้ายๆรถซิ่งกันนะครับ คล้ายๆรถเลยนะ
อ๋อ
มีความ texture เป็นรถเลยแหละ รถซิ่งแข่งขันอะไรเงี้ยนะครับ เป็นลายไฟนะ เอวพี่ติดไฟหรือเปล่า
เออ
ชนะครบ 30 ดาวนะครับ นี่ปกติเราจะต้องชนะครบ 9 ตาใช่ไหมนี่ ชนะครบ 30 ดาวนะครับ ก็รับไปเลย skin นี้นะจ๊ะ แล้วก็ skin ต่อไปครับ Camouflage ก็ลายพรางใช่ไหม
ใช่ครับเป็นการอำพรางครับ
นี่เป็นตัวลายพรางนะครับ นี่คือ week ที่ 3 นะครับ ไม่ใช่ week 2 week 3นะครับ ก็นานๆที่จะมีลายพรางแบบนี้ มาให้เราได้ใช้นะ
สวยนะ
ดูดีเลยแหละ
ผมสวยมากเลยอะ <chuckles>
ตัวปืนก็จะออกแนวแบบทหารปืนๆนะครับ ก็
อืม
ครบ 30 ดาวใน week ที่ 3 นะครับ อันที่ 3 ก็คือ week ที่ 2 งงไหมไม่งง <laughs> อันนี้ week 2นะครับคือมันเรียงมาอย่างนี้
อ่า มีสอง
เรียงตามตัวอักษรนะครับ ก็ อันนี้คือ week ที่ 2 นะครับเซนกัตตานะ Sub Aquatic นะครับ
สวยนะ
Sub Aquatic คือทะเลสมุทรมหาไซอะไรก็ไม่รู้นะครับ มันก็เป็นลายน้ำอ่ะนะครับ
อ่ะ
ตรงผ้าข้างหน้านะ ผ้าที่ปิดข้างหน้าก็จะเป็นแบบลายคล้ายๆน้ำมหาสมุทรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อทิ้งสมอใช่ไหม
ทะเลดำดิ่งทิ้งสมออะไรประมาณนั้นนะครับ ก็จะออกเป็นในทางแบบเกาะรกรางนิดนึงนะ ดูทรงแล้วนะครับ เป็นเรือดำน้ำเรือดำน้ำอีกแล้วเหรอ
เออเออคล้ายๆคล้าย
คล้ายๆเรือดำน้ำนะครับ ที่ตานะเห็นปะ ก็จะมีลักษณะอะไรอย่างเรือดำน้ำเก่าๆโบราณโบราณหน่อยนะครับ รูปประคำก็จะออกแดงๆอมๆสนิม
ๆอ่ะ
สีสนิมนิดนึงนะครับ
อืม
สีเรียกว่าสีสนิมนะ ขอเรียกอย่างนั้นแล้วกันนะครับ ชนะครบ 30 ดาวรับไปเลย ใน week ที่ 2 นะครับ มาที่ skin ที่ทุกคนว้าวมากๆนะครับ หลังจากลงคลิปไปในเพจ Overwatch Thailand เนาะก็คือบูชิบูชินี่คือประวัติความเป็นมาของบูชินี่คือยังไงครับพี่ทัศน์ครับ
อืม ฮัลโหล
ฮัลโหลยังอยู่ไหมคะ คนพูดประวัติค่ะ อ้าว
ทัด
เน็ตตัด
<chuckles>
อือฮึ
<laughs> มีคน
ฮัลโหล
อ่ะ ขอประวัติบูชิครับ
ฮัลโหลครับ
ประวัติบูชิคือยังไง
ขอโทษด้วยครับเมื่อกี้เน็ตมันตัดพอดีครับผม
อ๋อโอเคโอเคโอเค
โอเค
คือของบูชิกนะครับคือแปลตามตัวอักษรภาษาญี่ปุ่นนั้นจะแปลว่าเป็นนักรบหรือทหารนะครับซึ่งมันจะมีความหมายเดียวกับซามูไรในช่วงในใกล้สิ้นสุดในศตวรรษที่12นะครับ บูชิกนะฮะนอกจากนี้ก็จากผู้แปลอย่างวิลเลียมสกอตวิลสันนะฮะยังกล่าวไว้ว่าตัวบูชิกนี้สามารถแปลออกมาได้ว่าชายผู้ที่มีความสามารถในการรักษาสันติภาพนี่คือความหมายโดยคร่าวๆของบูชิกครับผม
ก็คล้ายๆตัวเกนจิเนาะที่แบบอยากอิสรภาพนิดนึงนะฮะ
ครับผม
นั่นแหละครับก็ตัว skin นะครับก็เป็นชั้นๆเป็นเหล็กๆอ่ะเป็นหนาๆเต๋อๆอย่างนี้นะครับเท่ๆอย่างนี้เลยแล้วก็เป็นนะคนชอบดาบนะดาบนี่ลายดาบครับเป็นลายมังกร
อืม
อย่างนี้เลยสีเขียว
สวยมาก
นีออนทุกการดาบก็จะมีมังกรด้วยนะครับ ก็จะมีความเรืองแสงนีออนหน่อยๆนะสำหรับตัว อันนี้นะครับตัวดาวกระจายนะตัว skin ก็จะโอ้ legendary เลยแหละต่อมาเป็น Soldier 1776 นะครับนะอันนี้ประวัติความเป็นมาของ Soldier ตัวนี้ฮะ
คือใน1776นะคะคือเป็นเลขในเป็นเลขของปีที่อเมริกาได้ประกาศอิสรภาพนะคะก็คือในวันที่4กรกฎาคมปี1776ที่เมืองฟิลาเดลเฟียนะฮะและรัฐเพนซิลเวเนียนะครับและก่อให้เกิดประธานาธิบดีคนแรกของสหรัฐอเมริกานั่นก็คือจอร์จวอชิงตันเองนะครับนี่คือคร่าวๆนะฮะ อืม
ทางนั้นก็ skin นี้ก็จะเป็นทหารในยุคนั้นนะครับลองไป search ดูได้นะชื่อนี้เลย Soldier 1776 นะครับ ก็เป็นทหารแหละนะครับแล้วก็เป็นหมวกไม่ใช่กัปตันนะเห็นคนแชร์ไปเป็นกัปตันไม่ใช่นะครับอันนี้คือทหารนะครับก็จะเป็นตรา 76 สองข้างนะจ๊ะแล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นอย่างนี้เลย
โล มายัง
skin กางเกงก็จะเป็นสีขาวๆนะครับอ๋อ ข้างบนก็จะเป็นหมวกดำนะ หน้ากากเท่ไหมฮะเท่ครับเป็นลาย ทองทองอย่างนี้นี่ น่าสะสมมากนะครับ แล้วก็ตัวปืนฮะก็เล่นลายแบบเก่าๆ ถ้าใครเคยเห็นแบบที่เป็น
อืม
ลายสลัก อะไรพวกเหล็กๆอะไรเงี้ยฮะก็จะเล่นลายอะไรแบบนั้นนะมีเนื้อไม้นะครับหลายๆ skin นะชอบเล่นเนื้อไม้เยอะมากนะครับอันนี้ก็จะเป็นไม้อีกแล้ว เนาะเท่าที่เราสังเกตแบบถ้าไปเล่นอะไรเก่าๆอ่ะจะเล่นเรื่องไม้ตลอดนี่ตรงนี้ก็ไม้เช่นกันครับที่ปากหิวเนาะต่อไปเป็น
อืม
cavalry ครับ cavalry ก็ทหารเหมือนกันไหมทหารเนาะแต่เป็นฝั่ง
ทำม้า
เป็นทหารม้าครับผมก็จะเป็นของฝั่ง
ฝั่งอังกฤษ
อังกฤษ อาใช่แต่เดิมทีที่มาคือมันมาจาก
ก็ชุดทหาร
ไม่แน่ใจว่ามาจากโปแลนด์ก่อนหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะแต่เท่าที่ search มานะครับผมก็ทหารม้าก็เปรียบเทียบก็คือเป็นมีความเร็วและความคล่องแคล่วเป็นคำที่ทำให้เกิดความสะดุ้งความกลัวแก่ศัตรูอะครับผมและทหารม้านั้นก็ได้รับความชื่นชมอย่างมากนะครับและใช้ประโยชน์อย่างมากในกองทัพในยุคโบราณจนถึงยุคกลางนะครับกองทหารส่วนใหญ่ก็จะเป็นทหารม้าในยุคนั้นนะครับ
นะครับแล้วก็เป็นประโยคติดปากของเธอนะฮะ
อืม
Cavalry is here นะฮะก็ตามนั้นเลยนะ Cavalry นะครับแล้วก็ตัวปืนครับมาดู detail ตัวปืนดีกว่าอ๋อคล้ายๆอันก่อนของคล้ายๆของ Soldier นะครับแต่ว่าอันนี้เป็นฝั่งของทางอังกฤษ รายการออกแบบนะเนื้อไม้เหมือนกันครับ สีทองด้วย นะมีลวดลายนะครับแล้วก็มีเชือกห้อยตัวปืนด้วยเป็นลายหนังมีตัวกั้นจับเป็นหนังด้วยนะ นี่คือ detail ของการออกแบบ skin ต่อมาเป็นมอส ภาษาฝรั่งเศสอะ อ่านว่าไงนะ
<chuckles>
นะครับถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับมอสกิแต
อา Musketeer ใช่ไหมเออ
มอสกิแตมอสกิตร
เดี๋ยวแป๊บ
มอสกิแต พยายามอ่านให้ฝรั่งเศสที่สุดนะครับถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะสำหรับคนเรียนฝรั่งเศสมาอาจจะขัดใจนิดนึงนะ
อ่านมาว่า Musketeer ครับ Musketeer ในที่นี้ครับแปลว่าทหารเสือนะฮะซึ่งก็คือเป็นทหารที่พกปืนพวกฆ่าสิบดาวหรือที่เรียกว่า Musket นะครับผมก็ที่เราได้ยินพวก Musketeer อะไรประมาณนั้นเนาะโดยทหารเสือนะครับมันมีบทบาทในฝรั่งเศสและสเปนอย่างมากตั้งแต่ในปีถึง1580จนถึงปี1600นะฮะแล้วก็ซึ่งเป็นในช่วงนั้นนะก็คือได้หมดยุคอัศวินไปแล้วนอกจากนี้นะฮะทหารเสือก็มีส่วนสำคัญในการปฏิวัติฝรั่งเศสนะครับ แล้วก็ในปี 1874 อเล็กซานเดรีย ดูเมอร์สเปเรนะฮะยังได้ก็ได้สร้างวรรณกรรมเกี่ยวกับเรื่อง ทหารเสือเนี่ยฮะ The Three Musketeers นะครับผมเพื่อยกย่องเกียรติยศคุณงามความดีของทหารเสือในยุคนั้นนะครับ
เป็นเดี๋ยวนะมีถุงน่องนะน่องหนังตัวแขนก็สีชมพูนะอู้ น่าสนใจนะครับข้างบนก็จะเป็นผมปอยมีขนนกด้วยเป็นหมวกนะอันนี้ตัวปืนครับตัวปืนก็เป็นก็ลายเดียวกันน่ะ3 skin น่ะนะครับเป็นเนื้อไม้เดียวกันเลย นะก็ไม่แตกต่างกันอะไรนัก แต่ว่าก็ detail ดีครับอ่ะต่อไป skin สุดท้ายที่เป็น Legendary ครับ Poly Anissa ครับ
อะ
เออ
โอ้โฮ
อันนี้เป็นชุดเกราะนักรบเลยนะนักรบรัสเซียแน่ๆเลยใช่ไหม
ก็ใช่อะครับผมประมาณนั้นนะครับตอนเนี้ยคือปัญหาคือในตอนที่ผมไปหาข้อมูลมาคือมันไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับ Poly ไอ้เนี่ย Polyanista เลย Anissa นะครับแต่เท่าที่ดูก็คือความหมายของดั้งเดิมก็คือเป็นแม่น้ำในรัสเซียนั่นเองนะครับผมก็คิดว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับทหารในรัสเซียนั่นแหละเป็นชื่อทหารนะครับผม
นะครับอ่ะ
ส่วนข้อมูลที่มาผมก็ไม่สามารถหาได้นะครับก็ขออภัยด้วยนะครับผม
ก็เป็นชุดเกราะหนาๆแบบนี้นะครับมีลายพระอาทิตย์อยู่ข้างหน้าด้วยดิก็ดูลุกเป็น
เหมือนมีความเกี่ยวข้องกับพวกกับมังกรอะไรอย่างงี้ด้วยเนาะ
เห็นพระอาทิตย์แล้วนึกถึง skin All Star ของลีกสักปีหนึ่งนี่แหละลายพระอาทิตย์นะครับ
อืมใช่ใช่ใช่
โอ้และอันนี้คืออ๋อมังกรแหละนะครับ <laughs> ก็ดูจากปืนแล้วแดงเถือกขนาดนี้
เออเออเออ
มี งูเป็นแบบงูอะไม่ใช่งูมังกรนะครับมังกรขนาดนี้นะครับสีแดงแบบนี้โอ้โหเล่นใหญ่พอสมควร ตามนี้จ้าคือเซตทั้งหมดนี้เกี่ยวกับนักรบในอดีตทั้งหมดเลยนะครับ
เอาล่ะ
เออใช่
อืม
ย้อนยุคทั้งหมดเลยนะครับทั้ง5
ใช่
1 2 3 4 5 5 skin Legendary นะครับแล้วก็อันนี้ด้วยนะตัวเมอร์ซี่นะครับลายทหารลายพรางก็เป็นผมดำครั้งแรกของเมอร์ซี่นะครับแล้วก็ผมบ๊อบด้วยนะก็ไม่น่าพลาดกันนะ week 3นะครับสัปดาห์ที่3นะไปที่ emote ครับ Bird Feeder ให้อาหารนก
อืม น่ารักมาก
รอบที่แล้วเป็นมิตซี่แมวของบิกิตนะครับ อันนี้ที่เล่นกับสัตว์นะ อันนี้เล่นกับนกตัวเองนะครับ ต่อไป Quick Draw ของแมคครี
อืม
เปลี่ยนกระสุน นะตามนั้น ถอดกระสุนเปลี่ยนอย่างรวดเร็วนะครับ อันต่อไปเป็น Gouging Option
<laughs> หลายอันมาก
เปลี่ยนปืนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอ
หมดแล้วหมดอีกกระสุนหมดแล้วหมดอีก
มันเหลือ เหลือกินใช้ <chuckles>
รู้สึกปืนมันใหญ่ขึ้นด้วยเลยเปล่า
โอเค
<chuckles>
เออจริง
ผมมีหลาย <laughs> หลายขนาดปืนด้วยนะ นะครับอ่ะหมดกันไปกับ
เออ
emote ต่อไปเป็น Victory Pose นะครับทาดาของแบปติสนะครับ Polish ของ Doomfist ครับ Hey there cowboy โอ้ <laughs> ก็คือก๊อปแมคคีมาอย่างเงี้ย
<chuckles> ใช่ๆก็ McCree มาครับแต่เป็นตัว Echo เองเออ
อืมเท่นะ
ก็น่าจะอ๋อล้อกับแมคคีใช่เขาสนิทกับแมคคีนะครับ ต่อไปไวไลครับผมไวไลอันแรก Remember Me ฮะ
Remember me?
ยังจำฉันได้ใช่ไหม
ครับ
อา
อันต่อไปฮะ I'm a professional
ฉันก็เขาเรียกว่าเป็นโปรอะเป็น professional น่ะ
เท่มืออาชีพนะ
ฉันมือโปรนะ
อามืออาชีพนะฉันมือโปรนะ
นะครับอ่ะต่อไป Mind if I record this
Do you mind if I record this?
จะว่าอะไรไหมถ้าฉันขอบันทึกสิ่งนี้
ใครๆถูกใจสิ่งนี้นะครับอ่ะ no off switch ครับ
There is no off switch.
ไม่มีปุ่มปิดสวิตช์หรอกนะอืม
ต่อไปครับ sick of your rules ครับ
I am sick of your rules.
ฉันเบื่อกับกฎของแกเหลือเกินฉันเบื่อกับกฎของแกมามากพอแล้วอะไรประมาณนั้น
ครับผมtake my advice ครับ
Take my advice. You ought to stay down.
ฟังคำแนะนำของฉันไว้ให้ดีนะ
ต่อไป my expert opinion ครับ
That's my expert opinion.
นั่นคือความคิดเห็นอย่างเชี่ยวชาญของฉัน
ต่อไปครับ I will take your statement ครับ
I will take your statement now.
ฉันจะรับฟังความคิดเห็นของเธอนะ
อ่ะ Death from above ก็น่าจะรู้ นะ
Death from above.
ความตายจากฟากฟ้า
ก็ voice line ultimate ครับอ่ะต่อไป shield up
Shields up!
อ่ะตั้งโล
ก็ ตั้งโล่นั่นแหละเออ
นะฮะ miscalculation
The calculation should have been correct.
การคำนวณที่ผิดพลาดน่าจะถูกต้องแล้วนะคือแบบมันน่าจะแก้ไขได้ถูกต้องแล้วนะอะไรประมาณนี้อืม
นะครับอ่ะ The night holds surprises
The night holds many surprises.
เท่าที่ฟังมาก็คือเป็นกลางคืนก็เก็บเซอร์ไพรส์ไว้ในตอนกลางคืนไว้อะอาประมาณนั้น
อ๋อเก็บเซอร์ไพรส์ไว้ตอนดึกดีกว่า อะไรประมาณนั้นนะครับ
เอ อ
แล้วก็อันสุดท้ายครับ The dog เงาสบอน
Глаза боятся,
โอ้
โอ้ภาษา
ก็
รัสเซีย
เขาจะแต่ถ้าแปลตามภาษาอังกฤษก็คือเป็นหมาแทะกระดูกนั่นแหละ อืม
หรือหมาห่วงกระดูกหรือเปล่านะอาจจะเล่นสำนวนนั้นหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจเรื่องของภาษารัสเซียนะครับอ่ะสเปรย์ก็มาไล่ดูกันนิดนึงนะครับ
ใช่
Promise ครับคำมั่นสัญญาเนาะนะครับ
ผม
skin บูชิฮะ
เฮ้ยเท่อยู่
Turn up the heat ฮะอันนี้ Challenge 1 นะครับน่าจะครบเก็บครบ20 ดาว ใน Mission 20 ดาวใน week 3ครับ Soldier 1776ครับ Cavalry ครับ Mosquito ครับ Warrior Woman ครับ Deep in Thought โอ้โห Deep in Thought นะ High Value Target ครับอันนี้เป็น Thunderstorm Achievement นะครับ
Achievement
Sympathy Gains Achievement นะครับ The Not Part of the Plan แล้วก็ Overwork Bulletproof Barrier Achievement นะครับ ก็มี 3 อันที่มาจากภารกิจปีนี้นะครับเอาง่ายๆนะครับทั้ง 3 อันนี้ชนะ Challenge ทั้ง 3 อันอันใหม่
ใช่น่าจะใหม่
ไม่ยากนะครับ เดี๋ยวเราจะเล่นให้หมดเลยในคืนนี้ไหวไหมไม่น่าไหวเนาะ <laughs> ไหวแหละ ไหวไหม
ไหวแหละ
ไหวเนาะ
ผมโอ
อีกคน
น้องไหวน้องไหว
เคผม
หนึ่งเอาไหวไหม
น้องไหว อยู่ทั้งคืน
ไหวไหม
เท่าที่ได้เท่าที่ได้ <chuckles>
อ่ะเท่าที่ได้เท่าที่ได้โอเคโอเคนะครับอ่ะนี่คือทั้งหมดของการเป็น skin การเป็น skin คืออะไรนะครับพูดอะไรออกมานะครับนี่คือทั้งหมดของ skin ที่เราได้รีวิวไปเนาะแล้วก็ไอเทมอะไรต่างๆนะครับแล้วก็มีทิ้งท้ายนิดนึงนะครับซีซั่น28นะเตรียมไว้แล้วเรียบร้อยนะครับเป็นปืนแบปทิสนะจ๊ะ แล้วก็เป็น map อยุธยาว่ะนะครับ 6v6 Elimination นะครับ เป็น rank นะ ก็น่าจะเริ่มแล้วนะวันนี้นะครับ
เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับ
เริ่มแล้วนะครับก็สามารถเข้าไปเล่นได้เลยนะแล้วก็ได้สเปรย์เป็นสเปรย์ map อยุธยานั่นเองจ้า
ค่อยๆต้องค่อยๆต้องค่อยๆต้องค่อยๆหมุนค่อยๆหมุนก่อน
ก็ค่อยๆนะครับ
โอ้เอา งานรู้งานเนาะ
ได้แล้วได้แล้ว
เอาโล่มากันให้ด้วยนะแม่
โอ้โห
ใช่
แล้วจะไปฆ่ายังไงตายฮัลโหลทีละตัวทีละตัว
ตายไม่ได้ชาติเนี่ย
โฟกัสทีละตัวก่อนโฟกัสทีละตัวก่อนโฟกัสทีละตัวก่อนจ้ะ
เอาตัวนี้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 นี่
อาโฟกัสทีละตัวก่อนนะครับ
แม่ก็จีเอาจีเอาก็ไม่ติด
จะได้
จะตายจะตายจะตายกันหมดจะตายกันหมดจะตายกันหมดจะตายกัน
โอ้ no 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 no
หมดจะตายกันหมดจะตายกันหมดจะตายกันหมดโอ้ยโทษโทษ
อ่า
หิวตัวเองก่อนพี่หิวตัวเองก่อนโอ้ my god ไม่นะจะมาตาย
มันไม่มี <chuckles> ไม่มีที่ไปนะ <chuckles>
จะมาตายกันแบบนี้ไม่ได้
อ่า
ไม่